เอาละครับกราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆก็กลับมาพบกับ Valor Legends อีกเช่นเคยเนาะวันนี้ผมจะมาไกด์แนวทางนะครับในการผ่านด่าน ยี่สิบเก้าขีดสี่สิบ นะว่าผมใช้ตัวละครอะไรบ้างแล้ว position ในการยืนตำแหน่งเนี่ยยืนประมาณไหนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอัปเดตก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือผมผ่านมาแล้วแล้วก็ตีเพลินไปหน่อยนะครับ ก็คือยังไม่ทันทันคลิปยังไม่ทันได้ทำคลิปเนาะตีจนมาถึง สามสิบขีดสิบสอง นะครับ ติดอยู่เนาะก็ตอนนี้ leaderboard นี่ก็ติด top เลยนะ ขึ้นมา top six เลยนะครับลอยลำขึ้นมาเลยเนาะพุ่งมาเลย โอเค เดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมก่อนนะครับ ก็คือทีมที่ผมเพิ่มมาเนี่ย ก็คือจะเป็นตัวหลังจากที่เปิดกาชาเกลือไปนะฮะ ก็เป็นเลียวเนลสีดำม่วงนะครับ ขึ้นมาเพื่อมาทดแทนดูคนะครับ ที่ต้อง drop น้องดูคลงไปแล้ว เพราะว่าเดียวเนลเนี่ยมันยื้อได้นานกว่านิดนึงนะฮะ นานกว่าอีกอีกพักหนึ่งเลยประมาณสักห้าวิได้นะครับ ประมาณนั้น แต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีนะ ก็คือแท้งเกมนี้มันมาเพื่อชะลอเกมเฉยๆนะครับ โอเค โอ้โฆษณา ก็ฝั่งขวามือเนี่ยมันจะเป็นด่านปัจจุบันของผมเนาะ เดี๋ยวผมตัดรูปมาให้ดูนะครับ ตำแหน่งในการยืนเนี่ยของผมจะปรับนิดนึงก็คือยืนแบบนี้ โอเค พอดีไอ้ฝั่งฝั่งตำแหน่งเมื่อกี้เป็นเป็นการตีด่านมานะครับ ตำแหน่งที่ผมใช้ผ่านในด่าน ยี่สิบเก้าขีดสี่สิบ เนี่ย ผมจะยืนลักษณะนี้นะครับ ก็คือทีมหลักเนี่ยชุดเดิมนะครับ สามตัว core ผมเนี่ยเซตเดิมเลย คือแดน่า มาร์กาเร็ต เทเลนนะฮะ แล้วก็อีกสองตัวเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ adapt ดูเนาะ ที่ผมเอาเทเลนมายืนข้างหน้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยในในเฉพาะด่าน โดยเฉพาะด่าน ยี่สิบเก้าขีดสี่สิบ เนี่ย ตัวปัญหาในด่านนั้นน่ะคือโอลิเวียนะครับ คือโอลิเวียมันเป็นบอสด่านแล้วมันอึดและฮิวแรงมากๆนะครับ ฮิวทีนี่เลือดเต็มหลอดเลยนะครับ เราก็เลยต้องเอาเทเลนมายืนรับหน้าตัวเดียวอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในด่าน ยี่สิบเก้าขีดสี่สิบ เนี่ยจะมีคาตาลีนาสองตัวนะครับ ยืนข้างหน้าเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องกรุ๊ปตัวแท้งทั้งสองตัวเนี่ยให้มันมาอยู่ด้วยกันนะครับ เราก็เลยเอาเทเลนเนี่ยเป็นตัวลากนะครับ แล้วเราจะให้เทเลนเจาะไปที่น้องเลนี่นะครับ เพราะว่านิ่มสุดนะครับ เลือดน้อยสุดในด่านนั้นนะ ถ้าไปเจาะที่พีโมเนี่ยแตกแน่นอนนะครับ เพราะว่าพีโมเนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะกว่าเลนี่พอสมควรนะครับ เราก็จะไปเร่ง skill พีโมซะเปล่าๆนะครับ ก็เอาเทเลนไปเจาะที่เลนี่นะครับ เสร็จปุ๊บเทเลนเนี่ยมันจะลากคาตาลีนาสองตัวไปนะครับ แล้วมันจะยืนติดกันสี่ตัวเลย ก็คือคาตาลีนาสองตัวโอลิโอลิเวียแล้วก็เลนี่นะครับ ทีนี้เนี่ยเทอร์เลนเนี่ยมันจะต้องได้ skill นะครับก่อนก่อนที่จะตายนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือมันการันตีแน่ๆว่าเทอร์เลนเนี่ยต้อง skill หนึ่งครั้งก่อนนะไม่งั้นเนี่ย ก็คือรี re-challenge ได้เลยนะครับ เพราะว่า ถือว่าไม่ผ่านนะ เพราะว่าถ้าเทอร์เลนไม่ได้ skill เนี่ยตายแน่นอนนะครับ ก็คือเทอร์เลนต้องได้ skill แล้วก็ ฆ่าเลนี่ให้ได้นะครับพอฆ่าเลนี่ได้เนี่ย ไอคาตาลีนาเนี่ยหลอด energy มันจะเด้งมาพอดีนะครับ มันก็จะรวบโดยที่มันจะดึงไปแค่ สาม ตัวนะครับ ก็คือ โอลิเวีย มาร์กาเร็ต แล้วก็ลีโอเนลนะครับ แล้วโอลิเวียเนี่ยโดนดึงปุ๊บตายเลยนะครับ เพราะว่า เลือดมันน้อยมากนะครับ มันเป็นแค่สองดาวม่วงเนาะ เราก็จะเหลือแค่ ลีโอเนล มาร์กาเร็ตเนี่ยไปยืนติดกับคาตาลีนาสองตัว แล้วก็โอลิเวียนะครับ ส่วนเทอร์เลนเราเนี่ยก็จะตีพีโมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งไอช่วงจังหวะเนี่ยแหละก็ต้องลุ้นนิดนึงว่าเทอร์เลนเราเนี่ยต้องรีบฆ่าพีโมให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นอีกช็อตใหญ่ๆเลยก็คือให้เทอร์เลนเนี่ย skill ติดคินะครับ แล้วก็ไดอาน่าเนี่ย skill ติดคิ เพื่อล้มคาตาลีนะหรือว่าล้มโอลิเวียให้ได้นะครับ แล้วก็ ต้องกดหลายรอบพอสมควรเนาะ ซึ่งตำแหน่งที่ผมใช้เนี่ยก็ยืนประมาณนี้ก็กดอยู่หลายรอบนะครับ กว่าจะผ่านก็คือมันต้องลุ้นให้ติดคีนะ เพราะว่าถ้าไม่ติดคีเนี่ยเอาไม่ลงจริงนะครับ เพราะว่าโอลิเวียเนี่ยมันอึดมากนะ แล้วก็พอแบบเราตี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 พอมันใกล้ตายปุ๊บ energy มันมา มันฮิวทีเดียว เลือดมันเต็มหลอดเลยนะครับ ก็ เพื่อนๆลองดูนะครับ ลองยืนตำแหน่งแบบนี้ดูนะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง zixziz เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ